ลองจินตนาการดูว่า หากเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุงของกองทัพไทยถูกตัดขาดในชั่วพริบตา จะเกิดผลกระทบเลวร้ายเพียงใดต่อความมั่นคงของชาติ ณ จุดที่แคบที่สุดและอันตรายที่สุดของช่องตะกิว บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว เสียงระเบิดซีซีดังกึกก้องกัมปนาทฉีกกระชากความเงียบสงบของป่าเขา และเปลี่ยนเส้นทางยุทธศาสตร์ให้กลายเป็นทุ่งสังหารในทันที แรงระเบิดทำลายรถนำขบวนจนยับเยิน เปลวเพลิงลุกท่วมปิดกั้นทั้งหัวและท้ายขบวนรถบรรทุกยุทธภัณฑ์สำคัญ ทำให้กองกำลังคุ้มกันของไทยตกอยู่ในวงล้อมของภูมิประเทศที่เสียเปรียบอย่างที่สุด นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ และไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือสัญญาณของการซุ่มโจมตีที่ผ่านการวางแผนมาอย่างเงียบเชียบและอำมหิต โดยมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อทำลายขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทย สถานการณ์ที่ล่อแหลมนี่กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย และอาจเป็นชนวนเหตุที่ลุกลามบานปลายจนกลายเป็นวิกฤตการณ์ระดับภูมิภาค กองทัพไทยจะทำอย่างไรเมื่อถูกปิดตายในพื้นที่สังหาร จะพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นการโต้กลับได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามชายแดนครั้งใหม่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ทันทีที่กลุ่มควันจากการระเบิดยังไม่จางหาย เสียงปืนเล็กยาวและอาวุธสงครามจากยอดเขาสูงชันก็ระดมยิงลงมาดังห่าฝน กองกำลังฝ่ายตรงข้ามซึ่งซุ่มซ่อนอยู่ตามซอกหินและไหล่เขาเหนือช่องตะกิว อาศัยความได้เปรียบทางภูมิประเทศเปิดฉากยิงกดหัว หรือที่เรียกในทางยุทธวิธีว่าการยิงขม เพื่อตรึงกำลังทหารไทยให้อยู่กับที่ สิ่งที่น่าสังเกตคือ รูปแบบการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเน้นการสังหารหมู่กำลังพลให้หมดสิ้นในคราวเดียว แต่กลับมีการคัดเลือกเป้าหมายอย่างชาญฉลาด กระสุนส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่ล้อรถ ห้องเครื่องยนต์ และตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกสินค้าทางยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างความเสียหายทางวัตถุ และทำให้ยานพาหนะกลายเป็นโลงศพเหล็กที่กีดขวางเส้นทางจราจรอย่างถาวร การปฏิบัติการเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่า ฝ่ายตรงข้ามได้วางแผนมาเป็นอย่างดี โดยมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ คือการตัดขาดเส้นทางส่งกำลังบำรุง และทำลายยุทโธปกรณ์สำคัญที่จะถูกส่งไปเสริมแนวหน้า การยิงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้พวกเขามีทัศนวิสัยที่เหนือกว่าและสามารถเลือกจุดยิงได้อย่างอิสระ ในขณะที่ทหารไทยเบื้องล่างต้องเผชิญกับแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล ท่ามกลางความสับสนอลหม่าน ฝุ่นควัน และเสียงระเบิดที่ดังต่อเนื่อง การสื่อสารในระยะแรกเริ่มขาดช่วง ทำให้การสั่งการเพื่อจัดระเบียบการป้องกันทำได้ยากลำบาก นี่คือสถานการณ์ พื้นที่สังหาร หรือ Kill Zone Kill Zone ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อบีบให้ฝ่ายไทย ต้องสูญเสียการควบคุม และตกเป็นเป้านิ่งในหุบเขาปิดตาย ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก ยานเกราะล้อยาง BTR สาม อี หนึ่ง ของกองทัพบกไทยที่รอดพ้นจากแรงระเบิดในระลอกแรก ได้กลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ ที่สำคัญที่สุดในวินาทีชีวิตนี้ ด้วยสมรรถนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับการรบในภูมิประเทศที่หลากหลาย ป้อมปืนอัตโนมัติ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ถูกหมุนหันขึ้น สู่ยอดเขาอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของปืนใหญ่ กลพลกระสุนเจาะเกราะเป็นชุดสั้นๆ แต่แม่นยำ แหวกผ่านม่านควันพุ่งตรงเข้าใส่รังปืนของฝ่ายตรงข้าม ที่เปิดเผยตำแหน่งออกมา นี่ไม่ใช่การยิงกราดแบบตื่นตระหนก แต่เป็นการยิงแบบหวังผล เพื่อกดดันให้ข้าศึกต้องหลบเข้าที่กำบังและหยุดการยิง กดหัวลงมาชั่วคราว อานุภาพของกระสุนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่ระเบิดกึกก้องบนโขดหิน สร้างแรงสั่นสะเทือนและฝุ่นฟุ้งกระจาย บดบังทัศนวิสัยของฝ่ายซุ่มโจมตี ส่งผลให้จังหวะการยิงถล่มของพวกเขาสะดุดลงอย่างเห็นได้ชัด การตัดสินใจตอบโต้ที่เด็ดขาดและฉับไวของพลประจำรถ แสดงให้เห็นถึงวินัยและการฝึกฝนมาอย่างหนัก เพราะในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ทั้งชัยภูมิ และจำนวน การชิงจังหวะอำนาจการยิงคืน คือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกล่า ให้เริ่มตั้งหลักได้ แรงกดดันมหาศาลเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เปิดโอกาสวินาทีทองให้ทหารราบที่ติดอยู่ภายในรถหรือหลบอยู่หลังแนวป้องกัน สามารถขยับตัวและเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการขั้นต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการกู้คืนสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้ยอมจำนนต่อความเพลียงพล้ำ แต่พร้อมที่จะสู้กลับด้วยเขี้ยวเล็บที่มีอยู่อย่างเต็มพิกัด เมื่อเสียงปืนใหญ่อัตโนมัติจากรถเกราะช่วยเปิดช่องว่างทางยุทธวิธี ทหารราบของไทยไม่รอช้าที่จะฉวยโอกาสนี้ลงจากยานพาหนะ และกระจายกำลังเข้าสู่พื้นที่ตั้งรับอย่างรวดเร็ว ในนาทีชีวิตเช่นนี้ วินัยทหารคือสิ่งที่แยกความอยู่รอดออกจากความตาย ซากรถบรรทุกที่ถูกทำลาย และตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่ขวางถนไม่ได้เป็นเพียงอุปสรรคอีกต่อไป แต่ถูกแปรสภาพให้กลายเป็นบังเกอร์เหล็กชั้นดีสำหรับกำบังกระสุน กำลังพลแต่ละนายเคลื่อนที่เข้าประจำจุดยุทธศาสตร์ สอดประสานการยิงคุ้มกันซึ่งกันและกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างแนวป้องกันวงรอบที่แข็งแกร่ง ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสรุกคืบลงมาประชิดตัวบนพื้นฐานได้ เสียงปืนเล็กยาวและปืนกลประจำหมู่ของไทย เริ่มดังประสานกันเป็นจังหวะ ส่งอำนาจการยิงสวนกลับขึ้นไปยังจุดซุ่มยิงบนหน้าผาอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าและเสียเปรียบด้านมุมยิง แต่ความแม่นยำและการยิงกระดานอย่างต่อเนื่อง ช่วยหยุดยั้งความพยายามของข้าศึกที่จะขยายผลการโจมตีลงมาสู่พื้นที่ด้านล่าง สถานการณ์ในขณะนี้ เปรียบเสมือนการงัดข้อกันด้วยอำนาจการยิง ฝ่ายไทยสามารถตรึงสถานการณ์ให้ นิ่ง ลงได้ชั่วคราว เปลี่ยนจากความโกลาหลในช่วงแรกให้กลายเป็นการตั้งรับที่มั่นคง ซื้อเวลาอันมีค่าเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาประเมินสถานการณ์และเตรียมการสำหรับการแก้เกมในระดับต่อไป ความกล้าหาญของทหารราบแนวหน้าเหล่านี้คือ ด่านปราการเหล็ก ที่ปกป้องไม่ให้ยุทธภัณฑ์สำคัญตกไปอยู่ในมือของศัตรู แม้ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าจะถูกตรึงไว้ได้ ด้วยความกล้าหาญของทหารราบและยานเกราะ แต่ที่ศูนย์บัญชาการกองทัพภาค การประเมินสถานการณ์กลับตึงเครียดยิ่งกว่า ข้อมูลจากสนามรบชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่การรบกวนตามแนวชายแดนทั่วไป แต่เป็นการวางแผนยึดชัยภูมิที่เหนือกว่าอย่างเป็นระบบ หากปล่อยให้การปะทะยืดเยื้อด้วยอาวุธประจำกายเพียงอย่างเดียว ฝ่ายไทยจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากการถูก บั่นทอนกำลัง ในระยะยาว และมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญเสียยุทโธปกรณ์สำคัญ หากกระสุนปืนใหญ่ของข้าศึกเริ่มทำงาน เมื่อวิเคราะห์ถึงขีดจำกัดของการตีโต้ จากพื้นที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงตัดสินใจใช้อำนาจตกลงใจขั้นเด็ดขาด เปลี่ยนรูปแบบการบจากการ ตั้งรับในพื้นที่ไปสู่ การบแบบผสมผสานเหล่าทัพ เต็มรูปแบบคำสั่งขอกำลังสนับสนุนทางอากาศและปืนใหญ่ระยะไกล ถูกส่งผ่านระบบสื่อสารที่เข้ารหัสอย่างเร่งด่วน การตัดสินใจครั้งนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะมันหมายถึงการยกระดับความขัดแย้งเพื่อจบเกมให้เร็วที่สุด โดยไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาหายใจ หรือปรับขบวน การระดมสรรพกำลังจากทั้งทหารบกและทหารอากาศ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบที่บูรณาการเป็นหนึ่งเดียว เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนช่องตะกิวจากพื้นที่สังหารให้กลายเป็นเวที แสดงแสนยานุภาพที่แท้จริงของกองทัพไทย เสียงกึกก้องที่แทรกผ่านความโกลาหลเบื้องล่าง ไม่ใช่เสียงระเบิดจากฝ่ายตรงข้ามอีกต่อไป แต่คือเสียงคำรามของเจ้าเวหาที่เข้ามาทวงคืนความได้เปรียบเหนือน่านฟ้า ฝูงบินขับไล่ F 16 ของกองทัพอากาศไทย พุ่งทะยานเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการด้วยความเร็วสูง รักษาระดับเพดานบินต่ำเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา และเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีที่แม่นยำดังจับวาง การประสานงานระหว่างผู้ตรวจการหน้าภาคพื้นดินกับนักบินเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ พิกัดเป้าหมายบนยอดเขาที่เคยเป็นจุดบอดของทหารราบ ถูกระบุและล็อกเป้าอย่างชัดเจนผ่านระบบ Data Link ที่ทันสมัย ทันทีที่คำยืนยันการโจมตีถูกส่งออกไป อาวุธปล่อยนำวิถีและระเบิดความแม่นยำสูงถูกปลดปล่อยออกจากปีกเหล็ก พุ่งแหวกอากาศเข้าทำลายรังปืน และจุดตรวจการของข้าศึกบนยอดเขาอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องบนที่สูงครั้งนี้แตกต่างออกไป มันคือเสียงแห่งการทำลายล้างโครงสร้างการซุ่มโจมตีของศัตรู ฝุ่นควันจากการระเบิดเปลี่ยนยอดเขา ที่เคยเป็นจุดได้เปรียบให้กลายเป็นหลุมนรก ฝ่ายตรงข้ามที่เคยมั่นใจในชัยภูมิที่เหนือกว่า ต้องเผชิญกับความตายจากฟากฟ้า ที่พวกเขาไม่มีทางต่อกรได้ อำนาจการยิงจากอากาศยานไม่เพียงแต่ทำลายข้าศึกทางกายภาพ แต่ยังทำลายขวัญกำลังใจของพวกเขาจนแตกกระเจิง เปลี่ยนสถานะจากผู้ล่าเป็นผู้ถูกล่าในชั่วพริบตา นี่คือพลานุภาพของการครองอากาศที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อท้องฟ้าเป็นของไทย ชัยชนะเบื้องล่างก็อยู่แค่เอื้อม ในขณะที่ฟากฟ้ากำลังลุกเป็นไฟด้วยอำนาจการยิงของ F 16 ภาคพื้นดินก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นด้วยเสียงคำรามของราชาแห่งสนามรบ ปืนใหญ่อัตราจร ซีซา จากฐานยิงส่วนหลังเริ่มปฏิบัติการยิง สนับสนุนอย่างต่อเนื่องตามพิกัดที่ได้รับการชี้เป้า วัตถุประสงค์ของการยิงครั้งนี้ ไม่ใช่การปูพรมแบบไร้ทิศทาง แต่เป็นการยิงแบบปิดประตูตีแมว เพื่อตัดเส้นทางถอยหนีและทำลายจุดรวมพลด้านหลังเขาของฝ่ายตรงข้าม กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แหวกอากาศข้ามภูเขาไปตกกระทบเป้าหมายอย่างแม่นยำ สร้างกำแพงเพลิงที่ปิดกั้น ไม่ให้ข้าศึกสามารถอ่อนตัว หรือส่งกำลังหนุนเข้ามาช่วยเพื่อนร่วมรบได้ ยุทธวิธีนี้เป็นการประสานงานที่โหดหิน และเลือดเย็นทางยุทธศาสตร์ ฝ่ายตรงข้ามที่รอดชีวิตจากการโจมตีทางอากาศ พบว่าตนเองไม่มีทางหนีทีไล เส้นทางที่เคยใช้ลำเลียงพลขึ้นมาบนยอดเขา บัดนี้ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นหลุมระเบิดดักสังหาร ความแม่นยำของระบบนำวิถีและความคล่องตัวของปืนใหญ่ ซีซาร์ทำให้กองทัพไทยสามารถย้ายฐานยิง และปรับมุมยิงได้เร็วกว่าที่ข้าศึกจะทันตั้งตัว การถูกบีบอัดจากทั้งด้านบนและด้านหลังทำให้โครงสร้างการบังคับบัญชาของฝ่ายตรงข้ามเริ่มแตกสลาย ความหวังที่จะรักษารูปขบวนเพื่อทำการบดต่อนั้น ริบหรี่ลงทุกขณะ เหลือเพียงความพยายามเอาตัวรอดท่ามกลางวงล้อมของอำนาจการยิงที่ไร้ความปราณี เมื่อปูพรมด้วยอำนาจการยิงหนัก จนข้าศึกอ่อนกำลังลงแล้ว ก็ถึงเวลาของการรุกฆาตเพื่อปิดบัญชีที่แท้จริงทันทีที่เสียงปืนใหญ่เงียบลงชั่วขณะ สัญญาณการปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดก็เริ่มขึ้น หน่วยรบพิเศษและทหารพลร่มของไทย ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุด ปฏิบัติการแทรกซึมทางอากาศลงสู่ยอดเขาโดยตรง นี่คือยุทธวิธี การโอบล้อมในแนวดิ่ง ที่แปรเปลี่ยนพื้นที่อันตรายให้กลายเป็นจุดส่งลงกำลัง การตัดสินใจส่งทหารราบชั้นยอดเข้าสู่พื้นที่ทุรกันดารไม่ใช่ความบ้าบิ่น แต่เป็นการชิงความได้เปรียบในจังหวะที่ข้าศึกกำลังสับสนและสูญเสียการควบคุม เพื่อกวาดล้างรังต้านทานที่เหลืออยู่ให้สิ้นซาก ภาพของทหารไทยที่โรยตัวลงสู่พื้นที่ เป้าหมายท่ามกลางควันไฟ เป็นภาพที่สื่อถึงความเด็ดเดี่ยว และสมรสภาพการโบที่เหนือชั้น การเข้าสู่พื้นที่ไม่ใช่เพื่อการตั้งรับ แต่เพื่อการ กวาดล้าง แบบระยะประชิด หรือ ซี คิว บี ซี คิว บี ทหารทุกนายรู้หน้าที่และเป้าหมายของตนเองชัดเจน นั่นคือการเข้ายึดภูมิประเทศสำคัญคืนมา และทำลายขีดความสามารถในการบัญชาการของฝ่ายตรงข้าม นั้นจุดที่พวกเขามั่นใจที่สุด การปรากฏตัวของหน่วยรบพิเศษบนยอดเขา เปรียบเสมือนการปิดประตูตายสำหรับข้าศึก เพราะมันหมายความว่าความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่เคยมี บัดนี้ได้ตกกลับมาอยู่ในมือของกองทัพไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว การปะทะบนยอดเขาเปลี่ยนรูปแบบไปสู่ความดุเดือดในระยะเผาขน เมื่อหน่วยรบพิเศษของไทยเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแบบ ซี คิว บี หรือการในระยะประชิด ท่ามกลางซอกหินและป้อมค่ายชั่วคราวที่พังทลายจากการทิ้งระเบิด ทหารไทยเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วและเงียบกริบดั่งเงา เข้าเคลียร์พื้นที่ทีละจุดอย่างเป็นรอบ เสียงปืนเล็กยาว และระเบิดมือดังขึ้นเป็นระยะไร้ สะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา นี่ไม่ใช่การยิงแลกันด้วยอารมณ์ แต่เป็นการปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่แม่นยำ ทุกย่างก้าวมีการระวังป้องกัน และยิงคุ้มกันซึ่งกันและกัน ฝ่ายตรงข้ามที่ขวัญเสียจากการถูกถล่มทางอากาศ และถูกตัดขาดจากโลกภายนอก พบว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับมัจจุราชที่มองไม่เห็น ความพยายามที่จะต่อต้านกลายเป็นความสิ้นหวัง เมื่อระบบการบังคับบัญชาของพวกเขาถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ผู้บัญชาการหน่วยซุ่มโจมตีของข้าศึก สูญเสียการควบคุมลูกน้องโดยสิ้นเชิง วิทยุสื่อสารมีแต่เสียงซ่าของคลื่นรบกวน หรือไม่ก็ความเงียบงันจากหน่วยข้างเคียงที่ถูกวาดล้างไปแล้ว เมื่อไร้ซึ่งคำสั่งและการสนับสนุน กลุ่มทหารที่เหลืออยู่จึงแตกกระเจิง บางส่วนยอมจำนน บางส่วนพยายามหลบหนีลงสู่ที่ต่ำ แต่นั่นเท่ากับวิ่งเข้าหาปากกระบอกปืนของทหารราบยานเกราะที่ดักรออยู่ด้านล่าง การยึดคืนพื้นที่สูง หรือ High Ground ของทหารไทยในครั้งนี้ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของวัน เพราะมันหมายถึงการดึงเอา ดวงตาและเขี้ยวเล็บของข้าศึกออกไปอย่างถาวร เปลี่ยนสถานะจากผู้ที่เคยควบคุมพื้นที่สังหาร ให้กลายเป็นผู้ที่ถูกไล่ตอนจนมุมในดินแดนที่พวกเขาคิดว่าเป็นกับดักของตัวเอง ชัยชนะในระดับยุทธวิธีบนยอดเขานี้ ส่งผลให้แรงกดดันต่อขบวนรถเบื้องล่างคลี่คลายลงในทันที เปิดทางให้ภารกิจกู้ชีพและเคลื่อนย้ายยุทธภัณฑ์สามารถดำเนินต่อไปได้ แม้ว่าสถานการณ์ที่หน้าด่านช่องตะกิวจะดูเหมือนสงบลงภายใต้การควบคุมของไทย แต่ในระดับยุทธศาสตร์กลับเกิดแรงกระเพื่อมระลอกใหม่ที่น่ากังวล เมื่อหน่วยข่าวกรองเริ่มตรวจพบสัญญาณของความช่วยเหลือฉุกเฉิน ที่ถูกส่งข้ามพรมแดนมาอย่างเร่งด่วน การเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การถอยทัพ แต่เป็นการพยายามกู้สถานการณ์คืนด้วยการดึงเอามหาอำนาจภายนอก เข้ามามีส่วนร่วมในเงามืด ยุทโธปกรณ์ชุดใหม่ที่ถูกส่งเข้ามาไม่ใช่ปืนเล็กยาวธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเขี้ยวเล็บที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้นอย่างนัยสำคัญ ได้แก่ ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบประทับบ่ายิง รุ่นใหม่ล่าสุด และรับเรดาร์ตรวจการเคลื่อนที่ การปรากฏตัวของอาวุธเหล่านี้ เปลี่ยนสมการรบไปอย่างสิ้นเชิง เป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามชัดเจนว่าต้องการทำลาย ความได้เปรียบทางอากาศ หรือ Air Superiority ที่กองทัพอากาศไทยครอบครองอยู่ พวกเขาหวังจะเปลี่ยนน่านฟ้าที่เปิดโล่งให้กลายเป็นกับดักสังหารสำหรับเครื่องบิน F 16 และลดทอนประสิทธิภาพการยิง สนับสนุนของปืนใหญ่ด้วยการตรวจจับต้นตอการยิง นี่คือความพยายามยื้อเกม ให้ยืดเยื้อและเปลี่ยนสมรภูมิชายแดนให้กลายเป็น พื้นที่ทดสอบอาวุธ ของมหาอำนาจ การแทรกแซงนี้ทำให้กองทัพไทยต้องตระหนักว่าศึกครั้งนี้ไม่ได้สู้กับแค่ศัตรูที่มองเห็นตรงหน้า แต่กำลังงัดข้อกับเทคโนโลยีและท่อน้ำเลี้ยงจากเงามืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งพร้อมจะเปลี่ยนความขัดแย้งระดับท้องถิ่น ให้กลายเป็นสงครามตัวแทนได้ทุกเมื่อ เมื่อตระหนักว่าการเผชิญหน้าตามแบบแผน ไม่อาจเอาชนะอำนาจการยิงที่เหนือกว่าของไทยได้ ฝ่ายตรงข้ามจึงงัดตำราพิชัยสงครามบทใหม่มาใช้ นั่นคือ ยุทธวิธีสงครามกองโจเรอร์ หรือการแบตีหัวเข้าบ้าน พวกเขาหลีกเลี่ยงการปะทะกับยานเกราะหนักที่แข็งแกร่ง แต่หันไปใช้หน่วยเคลื่อนที่เร็วขนาดเล็ก แฝงตัวเข้าสู่พื้นที่ป่าทึบและเส้นทางรอง เพื่อลอบโจมตี เส้นเลือดใหญ่ของกองทัพไทย นั่นคือขบวนรถ ส่งกำลังบำรุงและจุดพักเสบียงในแนวหลัง เป้าหมายของปฏิบัติการนี้ไม่ใช่การยึดพื้นที่ แต่เป็นการสร้างความหวาดระแวง และตัดถอนพละกำลังอย่างช้าๆ เสียงระเบิดจากการโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด และกับดักที่วางไว้ตามเส้นทางสัญจร เริ่มดังขึ้นในจุดที่เคยถูกมองว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย นี่คือความพยายามที่จะทำให้เลือดไหลไม่หยุด โดยหวังผลทางยุทธศาสตร์ว่า หากกระสุนปืนใหญ่ น้ำมันเชื้อเพลิง และเสบียงอาหาร ส่งไปไม่ถึงแนวหน้า กองกำลังไทยที่ยึดช่องตะกิวไว้อาจจะต้องถอนตัวกลับไปเองในที่สุดเพราะขาดแคลนปัจจัยยังชีพ ความท้าทายใหม่นี้พิสูจน์ความอดทนและไหวพริบของหน่วยสนับสนุนการมกของไทย ที่ต้องตื่นตัวตลอดเวลา และปรับแผนการคุ้มกันให้เข้มข้นเทียบเท่ากับแนวหน้า เพราะในสงครามยุคใหม่ เส้นแบ่งระหว่างแนวหน้าและแนวหลังได้ถูกลบเลือน จนกลายเป็นสมรภูมิเดียวกันที่อันตรายรอบด้าน ท่ามกลางความพยายามของฝ่ายตรงข้าม ที่จะขยายวงความขัดแย้ง กองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจและได้เปิดใช้งาน ดวงตาแห่งกองทัพเต็มรูปแบบ หน่วยข่าวกรองทางทหารทำงานประสานกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการลาดตระเวนทางอากาศ เพื่อสแกนความเคลื่อนไหวในแนวลึกอย่างละเอียด สัญญาณวิทยุที่ดักจับได้ และภาพถ่ายความละเอียดสูงจากอากาศยานไร้คนขับ หรือ ยู เอ วี เผยให้เห็นความผิดปกติที่สำคัญ นั่นคือขบวนยานพาหนะขนาดเล็กที่พยายามลักลอบขนส่งลังสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะข้ามชายแดนเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติ ข้อมูลเหล่านี้ถูกประมวลผลและส่งตรงไปยังห้องยุทธการ ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าศัตรูกำลังพยายามเติมเชื้อไฟให้กับสงครามด้วยอาวุธใหม่จากภายนอก เมื่อทราบถึงแผนการของข้าศึก กองบัญชาการกองทัพไทยจึงตัดสินใจปรับยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ เปลี่ยนจากการตั้งรับและตอบโต้ในพื้นที่ปะทะหนาแนว มาเป็นการรุกทางลึกเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ผู้บังคับบัญชาระดับสูงมองข้ามการปะทะย่อยๆ ตามแนวชายแดน ไปสู่การจัดการที่ต้นตอของปัญหา นั่นคือการทำลาย ท่อน้ำเลี้ยง หรือเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่กำลังลำเลียงอาวุธร้ายแรงเข้ามา หากปล่อยให้จรวดต่อสู้อากาศยานและเรดาร์เหล่านี้ถึงมือหน่วยรบฝ่ายตรงข้าม สถานการณ์อาจจะพลิกผันและสร้างความสูญเสียต่ออากาศยานไทยได้ คำสั่งใหม่จึงถูกถ่ายทอดไปยังหน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยบินโจมตีทางลึก ให้เปลี่ยนเป้าหมายจากแนวหน้าช่องตะกิว ไปสู่การค้นหาและทำลายขบวนลำเลียงเหล่านี้ ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่การบำหลัก การปรับแผนที่รวดเร็ว และแม่นยำตามข้อมูลการข่าว คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ไทยยังคงเป็นฝ่ายคุมเกมเหนือกระดานอยู่เสมอ เมื่อเป้าหมายถูกยืนยันชัดเจน ปฏิบัติการ ตัดเส้นทางลำเลียงทางลึก จึงเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และไร้ความปราณี กองทัพไทยแสดงศักยภาพของการบยุคใหม่ ที่ไม่ได้วัดกันแค่ความกล้าหาญหน้าแนว แต่ตัดสินแพ้ชนะกันด้วย ระยะยิงและความแม่นยำ ปืนใหญ่อัตราจรซีซาและระเบิดจรวดหลายลำกล้องถูกปรับพิกัดยิงใหม่ ข้ามผ่านภูเขาที่กั้นขวางพุ่งตรงเข้าใส่จุดพิกัดในแนวหลังของข้าศึก ซึ่งเป็นจุดพักสินค้าและคลังเสบียงชั่วคราวที่หน่วยข่าวกรองระบุตำแหน่งไว้ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องในพื้นที่ส่วนหลังสร้างความตื่นตระหนกให้กับฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรง เพราะพวกเขาไม่คาดคิดว่าอำนาจการยิงของไทยจะเอื้อมมือมาถึงจุดที่ลึกและซับซ้อนขนาดนี้ได้ พลับของการโจมตีระลอกนี้ สร้างความเสียหายทางยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล หลังบรรจุจรวดต่อสู้อากาศยานและชิ้นส่วนเรดาร์ที่เพิ่งได้รับความช่วยเหลือมา ถูกทำลายย่อยยับคาที่ตั้ง หรือกระจัดกระจาย จนไม่สามารถนำมาใช้งานได้ ความหวังของฝ่ายตรงข้ามที่จะใช้อาวุธใหม่มาพลิกเกม ต้องมอดไหม้ไปพร้อมกับกองเพลิง การโจมตีนี้เปรียบเสมือนการตัดท่อน้ำเลี้ยง สำคัญที่หล่อเลี้ยงสงคราม ทำให้การส่งกำลังบำรุงที่จำเป็นต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง อาวุธหนักและกระสุนสำรองที่ขาดแคลนอยู่แล้ว ยิ่งทวีความวิกฤตหนักขึ้นไปอีก สถานการณ์นี้บีบให้หน่วยรบแนวหน้าของข้าศึกตกอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยว ไร้เสบียง ไร้กระสุนเพิ่มเติม และที่สำคัญที่สุดคือ ไร้ความหวังที่จะเอาชนะอำนาจการยิงที่เหนือกว่าของไทยได้ เมื่อระประสาทสั่งการถูกตัดขาด และเส้นทางลำเลียง อาวุธถูกทำลาย เครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามก็ตกอยู่ในสภาวะ อัมพาตะอย่างสมบูรณ์ ความพยายามที่จะสร้าง เขตห้ามบิน กลายเป็นความล้มเหลว เพราะขาดการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยตรวจจับและหน่วยยิง จรวดประทับบ้ายิงที่กระจัดกระจาย และขาดการประสานงาน ไม่สามารถคุกคามฝูงบิน F 16 ของไทยที่ครองความได้เปรียบในระดับเพดานบินที่เหนือกว่าได้อีกต่อไป น่านฟ้าเหนือช่องตะกิวจึงตกเป็นของกองทัพอากาศไทยอย่างเบ็ดเสร็จ หรือที่เรียกทางทหารว่า Absolute Air Superiority Absolute Air Superiority สถานการณ์ในสนามรบเปลี่ยนเป็นรูปแบบ One Side หรือเกมข้างเดียวอย่างชัดเจน เครื่องบินรบของไทยสามารถบินลาดตระเวน และเลือกเป้าหมายทำลายยานพาหนะ หรือที่มั่นที่เหลืออยู่ได้อย่างอิสระ โดยแทบไม่ต้องกังวลต่อการตอบโต้ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่วนเวียนอยู่เหนือศีรษะกลายเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด กดดันให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามต้องมุดหัวอยู่ แต่ในที่กำบัง ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองฟ้าหรือเคลื่อนย้ายกำลังพล ทุกการเคลื่อนไหวบนพื้นดินถูกจับจ้อง และพร้อมที่จะถูกลงทัณฑ์ในวินาทีที่เผยตัว นี่คือบทสรุปที่แสดงให้เห็นว่า ในสงครามสมัยใหม่ ชาติใดที่สูญเสียการควบคุมน่านฟ้า เท่ากับได้พ่ายแพ้ในสมรภูมินั้นไปแล้วกว่าครึ่งตัว ในที่สุด เสียงปืนที่ดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาช่องตะกิวก็เงียบสงบลง พร้อมกับการถอนตัวอย่างสิ้นหวังของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดแคลนความกล้าหาญ แต่เป็นเพราะ สายป่าน ทางยุทธปัจจัยถูกตัดขาดจนสิ้นเชิง ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้พิสูจน์สัจธรรมอมตะของสงครามที่ว่า มือสมัครเล่นพูดเรื่องยุทธวิธี แต่มืออาชีพพูดเรื่องพาธิการ กองทัพไทยสามารถรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์และปกป้องขบวนสินค้านำส่งไว้ได้ ไม่ใช่แค่ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า แต่ด้วยระบบการบทที่สอดประสานกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่การครองอากาศ การยิงสนับสนุน ไปจนถึงการตัดทอนกำลังส่งบำรุงของข้าศึก ทำให้ไทยสามารถชนะโดยไม่ต้องรบยืดเยื้อ และหยุดยั้งความขัดแย้งไม่ให้บานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เหตุการณ์จำลองที่ช่องตะกิวให้บทเรียนที่ล้ำค่าแก่เราว่า ในโลกที่มหาอำนาจกำลังงัดข้อกันและสถานการณ์โลกมีความผันผวน การพึ่งพาตนเอง ด้านความมั่นคงคือหลักประกันเดียวที่ไว้ใจได้ที่สุด ประเทศไทยต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตอาวุธและกระสุนภายในประเทศ เพื่อลดการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากต่างชาติที่อาจถูกตัดขาดได้ทุกเมื่อ ควบคู่ไปกับการดำเนินนโยบายการทูตแบบไผ่ลู่ลม ที่ถ่วงดุลอำนาจอย่างชาญฉลาด เป็นมิตรกับทุกฝ่าย แต่ก็มีเขี้ยวเล็บที่คมกริบ พอที่จะทำให้ไม่มีใครกล้ามองข้าม ชัยชนะในสมรภูมิไม่ได้วัดกันที่ใครเริ่มยิงก่อน แต่วัดกันที่ใครยืนหยัดอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายด้วยความพร้อมที่เหนือกว่า แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ายุทธวิธีใดสำคัญที่สุด ในการปกป้องชายแดนไทย ระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย หรือวินัยของทหารกล้า ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่าง และถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกและกองทัพไทยในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ